สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคยวันนี้ครูหวานก็มาอยู่กับโบรกที่ชื่อว่า CapitalBear เหมือนเดิมนะ การเทรดเนี่ยจุดเข้าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ ความเสถียรในการเข้าออเดอร์เนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะคะ ซึ่งโบรกนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ มีความเสถียรดีมากๆเลยนะหลังจากที่ครูหวานได้ทดลองใช้งานสำหรับใครเป็นมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดเนี่ย ถ้าคุณอยากลองเทรดอยากลองศึกษาเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ สามารถลองเปิดบัญชีแล้วก็ฝึกฝนเงินทดลองนะคะ หรือว่าเงิน demo ไปก่อนนะถ้าคุณเก่งขึ้นแล้วเนี่ยก็ค่อยเติมเงินจริงเข้าไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยจำนวนเงินไม่ใช่ประเด็นนะคะ ความรู้สำคัญที่สุดนะวันนี้ครูหวานจะมาสอนเทคนิคนะคะที่เรียบง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะก็คือเทคนิค SMA 5 แล้วก็บวกกับตัว Doji นะคะที่ครูหวานเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะ คุณลองไปย้อนดูนะคะ เดี๋ยวครูหวานจะแปะไว้ที่ตัว i ด้านบนนี้ให้นะ ตั้งค่า SMA 5 นะคะ คุณดูนะ ไปที่ตรงนี้นะคะ ตัวชี้วัดนะ นี่แล้วก็เลือกที่ moving average นะคะ แล้วก็ไปที่นี่เส้นค่าเฉลี่ยนะ ตรงนี้ กดไป คุณก็พิมพ์ค่า 5 ขึ้นมา แล้วก็เป็นตัว SMA นะคะ แล้วก็สีคุณก็สามารถเลือกสีมงคล สีนำโชคตามสะดวกสบายเลยนะคะ โอเคนะสำหรับครูวานน่าจะเลือกสีม่วงละกันนะ นี่ ก็เรียบร้อยจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เทคนิคนี้เทรดยังไงนะ ก็คือเน้นเทรดตามเทรนด์นะคะ ยกตัวอย่างตรงนี้เลยละกันนะคะเนี่ยคุณสังเกตไหมว่า ตรงนี้วิ่งเป็นเทรนขาลงถูกไหม แล้วก็ตรงนี้เกิด Doji นะคะ ปิดใต้เส้น SMA นะ แล้วก็เนี่ยแท่งถัดไปนะคะ ถ้าเขามี space นะ แล้วก็บวกกับเทรนเนี่ย เขาสามารถวิ่งลงต่อได้นั่นเอง จากการเทขายตรงนี้ บ่งบอกถึงตรงนี้นี่แหละ เทลงมาเสร็จมีแรงซื้อดันขึ้นไปอย่างรุนแรงนะคะ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการกลับตัวนะคะ แล้วก็นี่คุณสังเกต Doji นะคะ เกิด Doji ปิดเหนือเส้น SMA 5 นะ แท่งถัดไป ถ้าจะให้ดีนะคะก็รอราคาย่อลงมานะใต้เส้นก็จะดีมากเลยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเล่นเปิดแท่งไปเลยก็ได้นะ แต่อาจจะเสี่ยงนิดนึงอะนะคะ เอา safe safe ก็คือใต้เส้นเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตามเทรนนะ ก็คือเนี่ยแท่งแดงแล้วก็มี Doji ปิดใต้เส้นคุณก็เข้าปลายไส้ตรงนี้ก็มีโอกาส win สูงนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายสุดๆแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ก็ลองนำไปฝึกฝนได้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวกว่าจะไปลองเทรดให้ดูเลย เทรดตามเทรนนะ ตรงนี้เป็น up trend นะคะ แท่งก่อนหน้าเกิด Doji นะครูหวานก็เข้าออเดอร์ไปนะคะ นี่มีทุนอยู่ประมาณ 300 บาทนะคะ ก็สามารถ เริ่มทำกำไรได้แล้วนะตรงนี้ คือมีแรงขายทุบลงมาแรงนะคะครูหวานตอนแรกกะจะกดขายนะ เพราะว่า แรงเขาทุบแรงจริงๆนะคะ แต่ว่า แรงซื้อก็สามารถดันขึ้นไปได้นะเราก็ได้โซนปลายไส้นะคะตรงนี้ก็ นี่ win มาได้นะไม้แรกนะคะ ตรงนี้ ต้องเลือกนะคะอันนี้เห็นไหม อ่ะสองคู่เงินนี้เหมือนกันเลยนะคะ หวานขอเปิดพร้อมกัน2คู่เลยแล้วกันเนาะตัวEJ นะคะแล้วก็ UJ นะตรงนี้เห็นไหมคุณเห็นแท่งเขียวขึ้นไปนะคะนี่หวานก็เข้าออเดอร์พร้อมกันเลยเนาะ เพราะว่าแท่งเขียวเนี่ยขึ้นไปแข็งแรงนะคะแท่งต่อไปเนี่ยเกิดเป็นแท่ง Doji นะราคาย่อลงมาใกล้ๆกับเส้น SMA 5เนี่ยหวานก็ follow ขึ้นไปเลยนะคะ มาลุ้นนะคะ ตัว EJ เนี่ยแรงซื้อเยอะนะคะแต่ว่า UJ เนี่ย เสี่ยงนิดนึงนะ โอเควินมาได้นะคะสามารถกดเทรดพร้อมกัน2คู่เงินได้เลยนะคะเปิด ได้หลายหน้าจอเลยนะพร้อมกันนะคะ มาดูตรงนี้นะคะนี่เกิด Doji นะยังไงนะคะรอราคาย่อลงมานิดนึงนะ ย่อมา ใต้เส้นแล้วนะตรงนี้ โอ้โหอันนี้ลงแรงมากนะคะ กะจะ ย้ำแต่ว่า จะขายนะคะตรงนี้คิดว่าแรงขายน่ะทุบลงมาแรงนะด้วยความที่ว่าเขาทุบลงมาเราสวนไปเลยนะคะยังไม่รอแบบ ดูว่าเอ้ยมันมีแรงซื้อไหมนะตรงนี้ก็พลาดนะคะ มันทุกเทคนิคนะคะต้องเผื่อใจนะมันไม่ 100% นะคะมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะคะ โอเคไม้นี้ก็พลาดไปนะ ตรงนี้นะคะเกิดเป็นแท่ง Doji ควรจะซื้อลงนะรอราคาดีนิดนึงนะคะ โซนนี้แหละนะคะเป็นแนว mother bar นะคะถ้าคุณสังเกตซ้ายมือนะ ย่อไปไหม ไม่ย่อไม่เป็นไรควรเข้าละนะคิดว่ามั่นใจนะคะเพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยเขาไปแตะ target นะคะก็คือโซนที่เป็นแรงขายของแนว mother bar แล้วนะตรงนี้ก็ มีโอกาสนะที่จะ ลงเลยแต่ว่าเรา ได้ราคาไม่ดีนะตรงนี้ แล้วก็ทุบมา5 วิสุดท้ายนะคะ บินมาได้นะคะ มาดูตรงนี้ กดละแต่ ได้แค่ AU นะคะตรงนี้ EU ไม่ได้เนาะ โอเคมาลุ้นกันนะคะ อันนี้ก็ซื้อลงเหมือนเดิมนะมาดูกันว่าจะมีแรงขายมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถามว่าได้ราคาดีไหมก็ถือว่า คาบเส้นพอดีนะคะ เอาจริงก็ถ้ารอไป ให้สูงกว่านั้นนะก็น่าจะปลอดภัยมากกว่านะ อันนี้ก็วินมาได้นะดูการวิเคราะห์การเข้าออเดอร์กันเลยนะคะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือดูแค่เทรนด์แล้วก็เกิด Doji ไหมนะคะมีแท่งก่อนหน้ามีแรงส่งแข็งแรงไหมนะ ดูตรงนี้นะคะ ออเดอร์นี้วิ่งเป็น up trend ขึ้นมานะสังเกตยก high ยก low แล้วนะคะ ยก นี่ก็ low ด้านล่างก็ยกแล้วนะ พอมาถึงตรงนี้นะคะเนี่ยสังเกตแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งเขียวแข็งแรงแท่งต่อไปเกิด Doji ปิดบนเส้น SMA 5 นะคะหวานก็รอราคาย่อลงมาใต้เส้นนะหรือว่าถ้ามันไม่ลงมาจริงๆเนี่ยขอให้ใกล้ๆเส้น SMA 5 ก็ได้นะคะก็สามารถเข้าออเดอร์ได้นั่นเองเนาะกด buy ขึ้นไปก็ win นะคะตรงนี้เรียบง่ายสุดๆใช่ไหมอันนี้กด2ออเดอร์นะคะเพราะว่าคุณสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยที่มัน ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะแทบจะเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมตรงนี้แค่เป็น Doji อันนี้แค่เป็นตัว pin bar ใช่ไหมคะคือถ้าคู่เงินคุณสังเกตไหมว่าอันนี้เป็น ทำไมราคาถึงวิ่ง ใกล้เคียงกัน ก็คือคุณสังเกตว่า มันอาจจะเป็นคู่เงินเดียวกันนะคะเมื่อเทียบค่ากับอีกคู่เงินหนึ่งเนี่ยค่ามันก็ใกล้เคียงกันนั่นเองเนาะอย่างเช่นนี่ห้อยท้ายเงินเยนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็สามารถเทรดพร้อมกันได้นะถ้าลักษณะกราฟวิ่งใกล้เคียงกันทิศทางเขาก็อาจจะไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะคะตรงนี้ก็แน่นอนค่ะราคาเนี่ยลงมาแรงนะคะเกิด Doji อันนี้เกิด pin bar กลับตัวนะแล้วก็มีแท่งทรงแข็งแรงนะเขียวแข็งแรงเหมือนกันเลยนะคะแท่งก่อนหน้าก็เป็น Doji นะ ครบเงื่อนไขนะคะแท่งถัดไปเนี่ยรอย่อลงมาโซนนี้นะคะอันนี้ได้ราคาดีกว่านิดนึงก็ win มาได้นั่นเองนะออเดอร์นี้ก็ loss ไปนั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะเขาวิ่งเป็น up trend นะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาสร้าง sideway อยู่นะคะเนี่ย ราคาเขาวิ่ง โซนนี้เนี่ยหวานคิดว่า Doji ตรงนี้น่าจะมีแรงซื้อขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าบวกกับที่เป็นเทรนขาขึ้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวเขาอาจจะมาเล่นกับโซนกรอบราคาที่เป็นด้านล่างนี้เลยก็ได้นะคะนี่ก็คือเราพลาดเนาะแล้วก็แรงขายเนี่ยเขาทุบลงมาแรงจริงๆนะคะค่อยๆปรับแก้กันไปนะต่อมานะมาดูโซนนี้ขวานคัดแนวจากแท่ง mother bar แท่งนี้เลยนะคะสังเกตแท่งเทียนเล็กๆที่วิ่งอยู่ในแนว mother bar เนี่ย ถ้าเรียกก็คือ inside bar นะคะเนี่ยแท่งเทียนเล็กๆที่วิ่งอยู่ในแท่งเทียนใหญ่นะ แล้วตรงนี้นะคะนี่ทิ้งไส้ใช่ไหมก็ทุบลงไป ตัวนี้เกิด Doji นะแสดงว่ามีแรงขายเข้าแล้วนะคะหวานก็เลยนี่เข้าแท่งถัดไปนะได้ราคาเนี่ยโซนด้านบนนะคะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็โชคดีนะคะแรงขายทุบลงมาแรงเนาะก็ win ใสๆนะคะออเดอร์นี้อันนี้ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะลักษณะของเขาก็คือวิ่งเป็น up trend ใช่ไหมแล้วโซนนี้เป็น sideway นะคะเพราะว่าเนี่ยวิ่งอยู่แบบนี้มีการทะลุขึ้นไปตกลงมา แสดงว่าโซนด้านบนเนี่ยก็เป็นโซนแนวต้านนะคะ แนวต้านนะ เนี่ยเกิดแท่งนี้นะคะแท่ง Doji แสดงว่าเขาไม่ผ่านแนวนะหวานก็เลยซื้อลงในแท่งถัดไปแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะก็คือราคาได้โซนด้านบนเส้น SMA 5 นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เรียบง่ายนะคะที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆมือใหม่สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคนิคที่เรียบง่ายก็ลองนำไปฝึกฝนกันดูละกันเนาะเรื่องของการเทรดต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่ว่าเทรดวันสองวันก็เพิ่มขนาดออเดอร์เลยเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับมือใหม่ค่อยๆ up ขนาดไม้ไปเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูขวัญก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองนะสำหรับวันนี้หวานขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย